หนังสือเสียง หนังสือกลางแปลง เรื่องเก่าของบ้านเกิด โดย เหม เวชกร ผมมองดูเรือนไทยโบราณแบบจำลองที่สถาปนิกจำลองสร้างขนาดเล็กอย่างสวยงามจับตา เขาสร้างขึ้นล่อใจผู้ที่จะสร้างบ้านแบบไทยแท้ เมื่อดูแล้วผู้ใดชอบใจตามแบบนั้นก็สั่งดำเนินการก่อสร้างได้ทันที พร้อมทั้งแจ้งราคาไว้เสร็จ ผมหยิบแผนผังแบบพิมพ์เขียวขึ้นดูบ้าง และตัวบ้านจำลองบ้าง และถอนใจที่เห็นราคาก่อสร้างมันมากมาย เลยกระเป๋าที่ผมจะสร้างได้ ถ้าพูดถึงสมัยโน้น การสร้างบ้านแบบไทยแท้อย่างนี้จะไม่ต้องใช้เงินมากมายเท่าเดี๋ยวนี้ นายชุ่มอธิบายว่าตามแบบนี้ถ้าสร้างจริงลดส่วนลงจะใช้เงินในราว 5-6 แสนบาทก็สร้างได้ ถ้าโตขึ้นไปอีกราคาก็เพิ่มขึ้นตามส่วนของมัน ผมตันใจ เพียงจำนวนเงิน 5-6 แสนบาทนี้ผมก็หมดปัญญาจะสร้างแล้ว ถ้าสร้างมันเสร็จก็ไม่มีเงินจะติดตัวเลย แต่หัวใจมันจดจ่ออยู่แต่บ้านแบบไทยแท้อย่างถอนไม่ขึ้น เพราะมันเป็นบ้านแบบที่ได้ให้กำเนิดตัวเองมา พอต่อมาบ้านนั้นก็ได้อันตรธานไป เท่าที่มีอยู่คุ้มหัวเวลานี้ นับทั้งที่เป็นของตัวเองบ้างและเช่าเขาบ้าง จัดว่าเป็นบ้านแบบใหม่ที่ไม่ใช่แบบไทยทั้งนั้น ในเวลานี้จึงคิดอยากจะมีบ้านแบบไทยที่เคยเป็นบ้านเกิดก่อนจะตายไปสักหลังหนึ่ง แต่ก็มาสมัยกำลังเงินเฟ้อเสียแล้ว สิ่งก่อสร้างแต่ละอย่างแพงลิ่ว ผมว่าคุณพฤกษ์จะสร้างจริงๆก็สร้างได้ <laughs> คุณวิสูตรนายช่างสถาปนิกพูดและหัวเราะอย่างมั่นใจ ผมฟังแล้วก็หัวเราะบ้างอย่างไว้เชิง เพราะใจจริงนั้นรู้ตัวอยู่ว่าไม่มีเงินพอจะสร้างได้ ถ้าสร้างแล้วให้เช่าต่อไปก็สร้างได้ แต่ที่คิดจะสร้างครั้งนี้คิดจะสร้างอยู่เองจึงจะสร้างไม่ได้ ลงบ้านใหญ่ค่าใช้จ่ายก็ใหญ่ตามไป ทั้งน้ำทั้งไฟจิปาถะ หรือเพียงเครื่องแต่งบ้านก็แย่เสียแล้ว เพราะจะต้องหาซื้อของใช้แบบไทย หายากด้วยและแพงด้วย ที่ทำหัวเราะไว้เชิงนั่นน่ะทำทีว่าจะสร้างจริงเงินก็พอจะมี หากแต่ยังจะใช้ทางอื่นก่อน ผมลาคุณวิสูตรช่างก่อสร้างกลับมาบ้าน หัวใจวนเวียนอยู่กับแบบบ้านไทยที่เขาเขียน และแบบบ้านที่สร้างจำลองไว้อย่างลืมไม่ลง มันอดคิดถึงบ้านไทยแท้ๆที่ผมเคยยึดเอาเป็นที่กำเนิดเกิดมาเป็นตัวเป็นตน ภายใต้บ้านหลังคาสูงๆอย่างโบสถ์และทั้งฝาทั้งพื้นเป็นไม้สัก บ้านที่ให้กำเนิดแก่ผมนี้ก็คือบ้านในตำบลพระราชวัง หรือแหล่งปากคลองตลาดที่มีโรงเรียนราชินีอยู่ใกล้ๆ แต่บัดเดี๋ยวนี้ที่ดินผืนนี้ได้กลายเป็นที่ทำการรัฐบาลไปแล้ว และที่ที่หนึ่งซึ่งเคยเป็นที่ดินร้างว่างเปล่าเต็มไปด้วยพงละหุ่งดงนางแย้มติดกับบ้านเก่าของผมก็ได้กลายเป็นสถานีตำรวจพระราชวังไปแล้ว ประตูบ้านผมนั้นตรงกับช่องทางหนึ่งที่ตัดซอยจากถนนใหญ่ลงท่าน้ำมีชื่อว่าท่าตรงข้าม ที่ท่าน้ำมีท่าเรือจ้างข้ามฟากตรงเข้าคลองบางหลวงและท่าวัดกัลยาณมิตรช่องทางนี้ด้านซ้ายมือเป็นโรงพิมพ์ของกรมแผนที่เก่าด้านขวามือเป็นบ้านของพระยาอัครราชและพื้นที่ของพระยาอัครราชนี้ติดกับวังพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์นั่นเอง ถ้าท่านผู้อ่านอยากจะทราบว่าบ้านเกิดของผมแต่เก่าเป็นบ้านท่านผู้ใดและตระกูลอะไรก็โปรดอย่าทราบเลยครับเอากันเพียงเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกัน และเนื้อที่ดินกลุ่มนี้มีอยู่หลายบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านหรือร่วมตระกูลใกล้ชิดกับท่านผู้ใหญ่ของผมทั้งนั้นซึ่งนับทั้งสถานีตำรวจพระราชวังบัวเข้าไปด้วยซึ่งเดิมทีเดียวสถานีตำรวจนี้อยู่ในบริเวณตลาดท่าเตียนเรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าโรงพักท่าเตียน ในถนนรอบกำแพงเมืองนี้ถ้าจะนับถนนซอยลงแม่น้ำก็มีอยู่หลายท่าด้วยกัน จะขอนับให้ฟังแต่สะพานพุทธไปหาตำบลท่าเตียน ท่าที่หนึ่งคือท่าวัดเลียบ ท่าที่สองท่าโรงยาเก่า ท่าที่สามชื่อท่ากลางท่าที่สี่ปากคลองตลาดท่าที่ห้าคือท่าตรงข้ามซึ่งตรงกับประตูบ้านเก่าผม ท่าที่หกท่าเตียน ท่าที่เจ็ดท่าโรงโม่ซึ่งต่อจากนี้ไปมีอีกมากท่าจะไม่ขอกล่าว ประตูบ้านเกิดผมเขาก็ก่อสร้างตามแบบเก่าแล้วครับซึ่งในสมัยนี้จะไม่เห็นอีกแล้วประตูที่ใหญ่และหนาเทอะทะเพราะสองข้างประตูที่ผ่านเข้าออกจะมีห้องของคนประตูอยู่ด้วยจึงทำให้ประตูหนาเทอะทะตลอดเวลาจะมีคนประตูนั่งอยู่หน้าห้องเสมอสองคนเพื่อรายงานกับคนเข้าออกที่จะมาหาเจ้าบ้านพอพ้นประตูเข้าไปทั้งสองด้านริมรั้วบ้านจะมีห้องทิมแถวติดเป็นพืชไปตลอดรั้วล้อมบ้าน ทิมแถวนี้ก่อสร้างโดยฝาถือปูนหลังคากระเบื้อง พื้นห้องยกพื้นด้วยไม้ห้องที่กล่าวนี้เป็นห้องของบริวารบ้างวงญาติบางคนบ้างส่วนตัวบ้านของท่านเจ้าของบ้านนั้นอยู่ตรงกลางพื้นที่ บ้านใหญ่ตรงกลางนี้แต่ก่อนเขาเรียกตำหนักแต่เราอย่าไปพูดกันเลยเราพูดกันว่าตัวเรือนก็แล้วกันเป็นบ้านยกพื้นสูงใช้เสาใหญ่ๆปลูกรูปร่างเรือนอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีชานชาลาแล่นกลางที่สร้างด้วยอิฐและปูน ถ้านับจากซ้ายมือขึ้นไปหลังจากขึ้นบันไดปูนแล้วเดินเล็กน้อยจะเข้าประตูรั้วอีกชั้นหนึ่งเข้าสู่ชานชาลาใหญ่แล่นกลาง ด้านซ้ายมือมีเรือนขนาดใหญ่สองหลังแฝดติดกัน มีแต่ฝาบ้านแต่ไม่มีฝากั้นเป็นห้องปล่อยโล่งเหมือนโรงโขนไม่มีคนอยู่เลย ความใหญ่โตของเรือนแฝดนี้ทำให้น่ากลัว ส่วนเรือนด้านขวานั้นมีฝาห้องเรียบร้อยปิดประตูตายเสมอไม่มีคนอยู่มีความใหญ่เท่าๆกับหลังแฝดนั้นครั้นสุดชานชาลานี้ไปจะมีบันไดปูนลงสู่สวนดอกไม้แต่ว่าด้านสุดชานชาลานี้ยังมีทางปูนเลี้ยวเข้าสู่ตัวเรือนใหญ่อีกหลังหนึ่งก่อสร้างผิดกับสามหลังที่กล่าวมาแล้วเพราะสามหลังที่ผ่านมาสร้างแบบไทยแท้เป็นเรือนฝาลูกปะกล ทั้งพื้นและฝาเครื่องบนไม้สักล้วนแต่หลังที่สามนี่สิการก่อสร้างมีแบบจีนปนฝาเรือนถือปูนแต่พื้นเป็นไม้สักหลังคาทำแบบจีนไกลๆฝาผนังเรือนทุกด้านเขียนภาพเรื่องจีนเป็นเรื่องสามก๊ก ที่บานประตูหน้าต่างเขียนภาพตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องใหญ่ๆท่าทางน่ากลัวถือหอกถือดาบมีหนวดมีเครายาวแต่ผมไม่กลัวเพราะเห็นมาแต่อ้อนแต่ออกถ้าเวลานอนไม่หลับจะนอนดูภาพเหล่านั้นจนหลับ นี่แหละครับท่านผู้อ่านที่เคารพแบบบ้านเก่าแก่ที่ให้กำเนิดชีวิตมาส่วนการตกแต่งบ้านผมไม่มีความรู้เลยว่าทำไมท่านผู้ใหญ่ท่านจึงตกแต่งบ้านเป็นจีนเป็นไทยหรือบางทีอาจจะให้เข้าชุดกับกระถางต้นไม้ลายครามก็เป็นได้ แบบบ้านและความเป็นอยู่อย่างนี้ผมเคยเบื่อหน่ายว่าเป็นโบราณเบื่อเหลือทนอยากจะพ้นการเป็นโบราณ และก็พอดีฐานะของผู้ใหญ่ผมรักษาไว้ไม่อยู่จึงอันตรธานไปหมดสิ้น ครั้นพอมาโตเป็นผู้ใหญ่เข้ากลับหวนคิดอยากจะมีบ้านแบบเก่าเป็นไทยแท้ที่เคยให้กำเนิดมาก็หมดโอกาสเสียแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้ฉายผายไปเป็นแบบอื่นพ้นการเป็นไทยไปจนหมดสิ้นเพราะตัวเองเป็นไทยก็อยากมีอะไรเป็นไทยๆไว้กับตัวแต่ก็ไม่มีแล้ว เมื่อผมเด็กๆอยู่ในบ้านแบบเก่าๆนั้นตอนเช้าพอดวงอาทิตย์ขึ้นผมจะชวนเด็กคนใช้หญิงอายุรุ่นๆกัน 2-3 คนวิ่งผ่านชานชาลาใหญ่ ผ่านเรือนสามหลังนี้ออกพ้นรั้วเรือนลงสู่ชานบันได ก็เก็บดอกกานิกาที่ยืนต้นอยู่สองข้างบันไดดอกมันจะหอมระรื่นอ่อนๆมันถูกลมโยกร่วงเกลื่อนพื้นอยู่เราจะเก็บใส่ขันเล็กๆจนเต็มปรีแล้วนำไปให้แม่ถ้าหน้าหนาวเราจะแวะเก็บดอกระดาวัน ที่ข้างชานปูนจะเข้าเรือนเราหอมฟุ้งตลบไปทั่วทั้งกลิ่นสายหยุดที่บานเช้าในสวนจะโชยขึ้นมาตลบบ้านพอตอนสายเราก็จะลงไปเก็บดอกปีบที่ข้างล่างมันหอมชื่นใจนักดมเสียพอใจแล้วก็เอามาฉีกเป็นเส้นๆตากแดดให้แห้งให้คุณพ่อกับคุณลุงใส่ปนกับยาเส้นริชมอนด์มวนสูบมันหอมฟุ้งดีนัก กลางวันผมจะลงเล่นกับเด็กผู้ชายข้างล่างบุกดงไม้บ้างปีนป่ายต้นไม้บ้างสนุกนักแต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือรถม้าเก๋งที่ถือว่าล้าสมัยแล้วตัวถังเป็นเก๋งประดับกระจกสีต่างๆเราขึ้นนั่งกันใครอยากเป็นสารถีก็ทำท่าขับอยู่บนที่นั่งสารถีเหยียบระฆังกันกิ่งเก๋งแต่รถม้ารุ่นใหม่เราเล่นไม่ได้คนขับรถขอร้องไม่ให้เล่น คุณพ่อกับคุณลุงชอบเที่ยวกลางคืนเสมอ พอตกบ่ายท่านทั้งสองจะสั่งเทียมม้าแล้วก็ออกจากบ้านไปกว่าจะกลับก็ 3-4 ทุ่มไปแล้ว น่าประหลาดนักคุณพ่อผมคุณลุงผมมีนิสัยเป็นนักเลงมีอำนาจใหญ่โตไม่กลัวใครแต่ทั้งสองกลัวผีนัก ท่านกลับจากเที่ยวแล้วจะผ่านชานชาลานั้นไม่ได้เลยกลัวทั้งเรือนแฝดและเรือนหลังที่ปิดตาย ผมมารู้คราวหลังว่าเรือนหลังที่ปิดตายนี่เป็นเรือนสำหรับเก็บศพปู่ย่าตายายตายลงก็ตั้งศพที่นั่นทำบุญกันไปสวดกันไปจนครบกำหนดก็จัดการเผาไปหมดธุระแล้วก็ปิดตายไว้เฉยๆจึงน่ากลัวส่วนเรือนแฝดที่ปล่อยโล่งนั้นเมื่อก่อนเป็นที่ซ้อมโขนละครมีงานก็ใช้ละครและโขนของตัวเอง เรือนแฝดนี้จึงใหญ่เท่าๆกับโบสถ์วัดที่เล็กๆใหญ่เท่ากันทั้งเรือนเก็บศพ พวกผู้หญิงในบ้านก็กลัวที่แถวชานชาลานี่เหมือนกันพลบค่ำแล้วไม่ออกมาเลยฉะนั้นจึงต้องมีคนในบ้านข้างล่างขึ้นมานั่งคุยกันเพื่อคอยคุณพ่อผมกับคุณลุงกลับมา และที่น่าประหลาดที่สุดก็คือคนแต่ก่อนนั้นถ้าเป็นชายมักจะมีนิสัยชอบมึนเมาถึง3กษัตริย์คือเหล้ากัญชายาฝิ่น พวกที่มาคุยกันที่เรือนแฝดจึงเป็นพวกกัญชาทั้งนั้น คุยกันครื้นเครงทุกคนคุณแม่ผมมักเห็นใจพวกที่นั่งเฝ้าจะมีขนมจันอับที่พวกจีนกินกับน้ำชาจีนเอามาให้เสมอมีหลายชนิดด้วยกันห่อใหญ่เบ้อเร่อ6 สตางค์8 สตางค์กินกันได้ตั้ง 5-6 คนและก็อิ่มเอาการเช่นถั่วลิสงเคลือบน้ำตาลถั่วตัดงาตัดข้าวพองจับกิ้มเต้ารั่วและอะไรๆอีก 2-3 อย่างพวกคอกัญชาโปรดนักสูบแล้วมีขนมกินด้วยคืนยันรุ่งก็ยอมอยู่ เรื่องที่เขาคุยกันนั้นมาคราวหลังก็รู้ว่าโกหกทั้งนั้นแต่เด็กๆรู้สึกว่าฟังเขาคุยแล้วติดใจเด็กที่จะมานั่งฟังเขาคุยกันนั้นมีเฉพาะผมคนเดียวเท่านั้นพวกเด็กผู้หญิงต้องนอนแต่หัวค่ำเขาตั้งวงสูบกัญชาและคุยกันที่มุมเฉลียงตัวเรือนแฝด คุณแม่ผมอนุญาตให้ไปฟังเขาได้ในเขตเวลา3 ทุ่มพอได้เวลาคุณแม่ผมจะไปตามและพวกนั้นก็กราบไหว้ขอสตางค์ไว้ซื้อกัญชาสูบคืนหลัง เรื่องที่เขาคุยกันนั้นแม้จะเป็นไปได้และไม่ได้ผมก็ไม่รู้จักจะวิจารณ์ได้ รู้สึกว่าเรื่องต่างๆของเขาสนุกโลดโผนดีนักและมักจะทุกเรื่องเขาจะเล่าว่าเขาได้ไปท่องเที่ยวกับพวกฝรั่งทั้งนั้น บางทีเขาว่าเขาไปทำงานกับฝรั่งคนที่เล่านี้ชื่อนายผลอมีฟันหลออายุแก่คราวลุง ผมไม่คำนึงว่าคนสูบกัญชามีสารรูปอย่างนั้นนะหรือจะไปทำงานกับฝรั่งได้อย่างไรเขาคุยกันอย่างไรผมก็พอใจฟังทั้งนั้นคุณแม่ผมหัวเราะบ่อยๆเมื่อผมไปเล่าให้ฟังว่าลุงผลอเล่าอะไรๆให้ฟังบ้างคุณแม่จะว่าไอ้ผลอโกหกหลอกเด็กใหญ่ คืนหนึ่งลุงผลอเล่าให้ฟังว่าได้เคยเดินเรือทะเลไปเมืองฝรั่งแต่เมืองไหนลุงผลอไม่ได้บอกแกว่าแกไปพบคลื่นใหญ่เข้าอย่างจังแทบจะเอาเรือไปไม่รอดคลื่นแต่ละลูกโตเท่าภูเขาผมฟังแล้วพลอยกลัวไปด้วยเพราะคำว่าทะเลนั้นมันกว้างใหญ่นักเห็นแต่น้ำกับฟ้าเท่านั้น ลุงผลอว่าปลาแต่ละตัวโตเท่าลำเรือที่ไปพูดเท่านี้ก็น่ากลัวแล้วถ้าเรือล่มลงปลาก็กินคนหมด ลุงผลอว่าโดนคลื่นหนักอยู่3 วัน 3 คืนในวันรุ่งขึ้นจึงได้รู้ว่าคลื่นใหญ่นั้นที่แท้มังกรขึ้นเล่นน้ำนั่นเอง แกว่าทุกคนในเรือร้องกันลั่นเมื่อเห็นหัวอะไรใหญ่เท่าบ้านมีหนวดยาวที่ใต้คางและมีหนวดข้างจมูก2 เส้นยาวเท่าเสาไฟฟ้า2 ต้นต่อ หัวสัตว์ที่เห็นเป็นเงามืดๆนั้นมีเขา2 เขามันชูคอยาวพ้นน้ำทะเลที่มีคลื่นจัด บนท้องฟ้าก็มีเมฆมืดและม้วนตัวอย่างบ้าคลั่ง เจ้าสัตว์นั้นหันมาดูที่เรือไฟทุกคนร้องลั่นกันว่ามังกร ผมผู้ฟังสะดุ้งใจไม่เคยเห็นเลยว่ามังกรมันเป็นสัตว์รูปร่างอย่างไร
รูปร่างมันเป็นอย่างไรนะลุงผลอ
ผมถามผู้ฟังหลายคนหัวเราะและว่าพุทโธ ยังเด็กจะเคยเห็นที่ไหนได้
นี่นะนี่แหละมังกรรูปมันอย่างนี้
ลุงผลอพูดแล้วจับแขนในตั๊กที่นั่งฟังอยู่ให้ยื่นแขนออกมาอีตาตั๊กคนนี้สักรูปมังกรไว้ที่แขนผมก้มดูที่แขนอย่างสนใจตัวมันยาวเหมือนงูแต่มีตีน4 ตีน
ไอ้ที่ตักนี่เขาก็พบมังกรมาเหมือนกันเขาเลยสักแขนไว้ดูกลัวจะลืมรูปร่างมันเสีย
ลุงผลอพูดถึงในตั๊กให้ผมฟังผู้ถูกกล่าวนามยิ้มอย่างภูมิใจ
มันกัดเรือเราหรือเปล่า
ผมถาม
เกือบไปละสิดีแต่นายฝรั่งสั่งยิงปืนใหญ่ไป3 นัดมังกรเลยว่ายน้ำห่างออกไปแต่คลื่นก็ยังจัดอยู่อย่างนั้นพวกเราหกล้มหกลุกกันแย่ไปเลย
ลุงผลอว่า
ฉันกลัวมันชูคอขึ้นมากัดพวกเรานะสิ
ผมว่า
ไม่กล้าหรอกปืนใหญ่เข้าใครออกใครเมื่อไหร่มันว่ายห่างออกไปแล้วคำรามเสียงสถานกึกก้องเลยโอ้ยพูดแล้วขนลุกเสียงมันน่ากลัวมาก
พูดแล้วลุงผลอก็ยื่นแขนให้ผมดูว่าขนที่แขนเขาลุกผมก็มองดูแต่ขนคนเรามันจะลุกได้อย่างไรผมไม่เคยรู้พวกคอกัญชาทั้งหลายร้องอืออไปตามๆกันว่าน่ากลัวฤทธิ์ของมังกร ลุงผลอสูบกัญชาขัดจังหวะก่อนแล้วชี้ที่แขนในตั๊ก
มังกรตัวที่เจ้าตักสักไว้นี่สียังไม่สวยแต่ตัวที่ผมเห็นนะคุณแดงโอ้ยมันสวยพิลึกเลย ครีบหลังมันอย่างนี้สวยยังกับประกัดเขียวแดงสดใสจริงๆแต่เกล็ดตามตัวมันสิร้ายมากมันเงาวับตัวมันเปียกพอถูกแสงแดดเท่านั้นแวบเข้าตาแทบบอด
ลุงผลอพูดจบแล้วหยิบขนมที่ผมเอาไปให้กินอย่างสบายพวกฟังก็อืออสนับสนุนแล้วก็ต่างกินขนมกัน พอลุงผลอจบลงไปแล้วในตั๊กก็เป็นผู้เล่าเรื่องการผจญภัยบ้าง พวกกัญชาต่างตั้งใจฟังตาเชื่องเชื่อง ในตั๊กว่าเขาได้ไปล่าสัตว์กับฝรั่งผมตื่นใจจริงๆพวกนี้คบกับฝรั่งทั้งนั้นเขามักจะพูดว่าฝรั่งสั่งงานอย่างนั้นอย่างนี้เขาทำเสียงพูดอย่างแขกยามและบอกว่าเป็นเสียงฝรั่งพูดเขาว่าฝรั่งพูดเองทำดีมากๆฉันขอบใจเองน่าแปลกที่ฝรั่งชอบพูดเองเองค่าค่าชั้นๆแต่ผมสนใจเรื่องการล่าสัตว์มากกว่าอะไรๆจึงตั้งใจฟัง เขาว่าการล่ากวางล่าอีเก้งลำบากมากบังเอิญที่ชุมนุมสูบกัญชานั้นอยู่มุมเฉลียงเรือนแฝดที่เสาต้นหนึ่งมีหัวกวางแขวนอยู่หัวหนึ่งมานมนานแล้ว ในตักแหงนหน้าขึ้นชี้มือไปที่หัวกวางนั้นแล้วร้องว่าไอ้ตัวนี้สิครับคุณแดงกว่าผมจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นในตักบอกผมโอ้ยลำบากกับมันมาเหลือหลายนี่มันตายเลยเอาหัวแขวนไว้เป็นที่ระลึกเขาว่า ผมก็แหงนดูหัวกวางนั้นดวงตามันแจ๋วเขาสวยงามมากแม้ตามันแจ๋วยังกับเป็นๆแน่พวกกัญชาคนหนึ่งว่านี่ฝรั่งเขาใส่ยาไว้เนื้อหนังไม่เน่าดูยังกับเป็นๆเลยในตักอธิบาย ความจริงหัวกวางหัวนี้ผมเคยดูเสมอๆและเคยชมว่าเขาช่างทำเหมือนของจริงแท้ๆคุณแม่เล่าว่าเขาทำที่เมืองฝรั่งแล้วห้างแขกเอามาขายคุณพ่อซื้อมาไว้นานแล้วสำหรับแขวนเสื้อแขวนหมวกพวกที่มาในงานศพคุณย่า ในตักว่ากวางตัวนี้เป็นกวางตัวที่ได้มาจริงๆมันตายฝรั่งก็ใส่ยาไว้จึงไม่เน่าผมผู้ฟังชักอึกอักหรือว่าคุณแม่จะไม่รู้เรื่องเดิมของเขากระมังเลยนึกว่าคุณพ่อซื้อมาก็บอกกับผมอย่างนั้น
ในตั๊กจับมันมาได้อย่างไรล่ะ
ผมถามพร้อมกับแหงนดูหัวกวางนั้นไม่วางตาอ๋อจับได้ตอนที่ผมไปพบมันกำลังยืนเก็บลูกเกดกินอยู่นะสิเขาว่า
โอ้โห ในป่ามีลูกเกรดด้วยหรือ
ผมร้องด้วยความตื่นเต้นลูกเกดนี่ก็เป็นของชอบด้วยโอ้ยเกลื่อนป่าเลยเหยียบแหลกไปกับดินเลยเขาพูดและโบกมือแสดงว่ามันมากมาย
แหม น่าเสียดายหายากจะตาย
ผมครางเบาๆมันของหายากผมหลิ่งโลดรู้สึกว่าในป่านี่ช่างสนุกสบายลูกเกดก็มีกินมันหวานอร่อยนักคุณแดงเอ้ยมันทำวุ่นบังเอิญผมไปเหยียบกิ่งไม้หักมันได้ยินเข้าสิมันเลยวิ่งหนีเข้าซอกเขาผมออกวิ่งตามทั้งวันไม่พบฝรั่งด่าก๊อดแดมผมเสียแย่เขาว่าบ้าแล้วกันพวกกัญชาที่ฟังเสียดายแล้วทำยังไงถึงได้มาละจะตัวนี้น่ะรุ่งขึ้นนะสิในตักว่าเวรของมันเองมันวิ่งหนีไปติดดงระกำเลยจับได้พูดถึงดงระกำพวกเราโว้ยมันดกป่าเหลือเกินโอ้ยฉันเก็บกินเสียอิ่มเจ้ากวางน่ะปล่อยมันไปก่อนหนีไปไหนไม่ได้หรอกติดแน่นเลยฉันกินระกำเพลินไปเลยหวานสนิทในตักพูดแล้วมองหน้าผมผมก็พลอยชื่นชมไปด้วยระกำหวานนี้คุณแม่เคยซื้อให้กินหวานและหอมดีชั้นแรกผมคิดว่าต้นไม้สวนที่แท้มีในป่า พอผมกินระกำอิ่มก็จัดแจงเอาเถาวัลย์ผูกกางเกงเลยจับเป็นเหรอลุงพลอถามอย่างนั้นในตักตอบอย่างภูมิใจฉันจูงเดินต๊อกต๊อกไปไหนก็ตามไปด้วยไม่หนีเลยมันเชื่องน่าสงสารคนอื่นๆพูดฉันขอกับฝรั่งว่ากวางตัวนี้อย่ายุ่งกับมันเพราะฉันจับของฉันได้ฝรั่งก็ยอมฉันไปไหนก็จูงมันไปต้องจูงหาลูกไม้ให้กินทุกวัน แหมคุณแดงครับลูกพลับสดเกลื่อนป่าไปเลยผมกินเสียพุงกลางให้เจ้ากวางกินด้วยผมฟังแล้วสูดปากอยากไปป่ากับเขาบ้างมีผลไม้กินมากไม่ต้องกินข้าวก็ได้ อย่างนี้นี่เองพระฤาษีจึงชอบอยู่ป่าเพราะมีอะไรๆกินสบายนี่เล่ากวางตัวนี้น่ารักน่าสงสารมากมาตายเอาที่วังนี่เองในตักว่ามันท้องเดินและตายใครคงแอบเอาอะไรให้มันกินท้องเลยเสียทำให้ตายผมเลยเอาหัวมันมาแขวนไว้ดูเป็นที่ระลึกเพราะลำบากกรากตำมาด้วยกันตลอดป่าในตักเล่าจบทุกคนถอนหายใจแล้วแหงนดูเจ้ากวางตัวนั้นด้วยความสงสารในขณะนั้นเองได้เกิดเสียงประหลาดขึ้นในเรือนแฝดนั้นมันเป็นเสียงสัตว์ร้องอยู่ในความมืดของตัวเรือนใหญ่พวกกัญชามีสีหน้าตกใจลุงผลอร้องว่า
เอ๊ะ นั่นมันเสียงกวางนี่แฮะ
ทุกคนเหลียวไปดูตามเสียงนั้นเห็นแต่ความมืดเพราะไม่มีแสงไฟเรามองตั้งนานจึงเห็นภาพเจ้าของเสียงอยู่ที่กลางตัวเรือนนั่นเอง ทุกคนตกใจมันเป็นความจริงเสียงที่ร้องนั้นมีตัวตนกวางตัวขาวโพลนยืนอยู่ในความมืดในท่าทางตกใจและระแวงภัยทุกคนเปลี่ยนจากท่านั่งธรรมดาเป็นนั่งยองๆเบิกตากว้างจ้องมองเจ้ากวางขาวโพลนตัวนั้นและในชั่วขณะนั้นเองเจ้ากวางนั้นก็กระโดดลงที่ชานชาลาและมันก็หายไปเฉยๆ
เอ๊ะผีโว้ย
ใครคนหนึ่งร้องขึ้นพอขาดคำร้องจึงเกิดโอลวนขึ้นทุกคนผุดลุกฮือขึ้นบางคนวิ่งผมเองนั้นพอคำว่าผีดังขึ้นผมก็ผละออกวิ่งมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเรือนที่คุณแม่และคุณป้ายังนั่งคุยกันอยู่ทั้งสองตกใจเมื่อเห็นผมวิ่งเข้าไปหา เมื่อคุณแม่และคุณป้าฟังผมเล่าให้ฟังแล้วกลับดุผมอย่างหนักว่าไปเชื่อคำโกหกของเจ้าพวกสูบกัญชาผมเถียงว่าผมเห็นกวางนั้นจริงๆวิ่งอยู่บนเรือนแฝดตัวมันขาวราวกับกระดาษ คุณแม่กับคุณป้านิ่งอึ้งแต่อ้อมแอมว่าไอ้พวกนี้เล่นสัปดนมันทำขึ้นล้อเด็กพูดแล้วไล่ผมเข้าเรือนแล้วคุณแม่คุณป้าก็รีบปิดประตูเรือนแล้วทั้งสองก็มองตากันพลางไล่ผมเข้ามุ้ง ผมไม่มีความรู้สึกว่าผีหรือไม่ผีมองเห็นมันเป็นกวางจริงๆผมนอนคิดถึงเรื่องกวางตัวนั้นที่นายตั๊กเล่าให้ฟังทุกๆตอนจนหลับไป รุ่งเช้าผมได้ยินคุณพ่อพูดว่าเมื่อคืนแปลกใจที่เจ้าพวกกัญชาที่เคยนั่งคอยรับอยู่ที่เรือนแฝดแต่เมื่อคืนทำไมพากันคอยอยู่ที่ประตูบ้านหมด คุณแม่มองหน้าผมและมองดูคุณป้าทั้งคุณแม่และผมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับกวางที่เรือนแฝด ความรู้สึกของผมเหมือนฝันไปเมื่อไม่มีใครพูดเรื่องกวางมันก็เงียบกันไปหลายวัน ต่อมาคนใช้ผู้ชายที่อยู่ข้างล่างได้ขึ้นมาเปิดหน้าต่างที่เรือนแฝดทุกๆด้านเมื่อมีแสงสว่างขึ้นก็ดูเรือนใหญ่แฝดนี้ร่มเย็นน่าชมอยู่มองลอดหน้าต่างออกไปจะเห็นกิ่งไม้ดอกต่างๆทอดยอดทอดก้านให้เห็นสีใบเขียวอ่อนเขียวแก่ใบเหลืองนวลของต้นแสงจันทร์และใบสีแดงสีม่วงของไม้บางชนิดสลับสีกันสวยมาก เรือนสองหลังแฝดนี้ถ้าเปิดหน้าต่างเสียทั้งหมดความมืดทึบน่ากลัวก็จะหมดไปกลับน่าจะไปนั่งเล่นนอนเล่นเสียอีก ผมกับเด็กคนใช้หญิงได้ชวนกันไปเล่นที่นั่นเหนี่ยวกิ่งไม้เก็บดอกไม้กันสนุก ใครสมัครเล่นขายข้าวขายแกงก็เที่ยวเก็บใบไม้มาหั่นต่างกับข้าวทำกินทำขายกันสนุกสนาน ลมพัดเข้ามาเย็นสบายดีทำให้ชักง่วง เรือนแบบเก่านั้นหลังคาสูงคล้ายหลังคาโบสถ์จึงปะทะเอาความร้อนของดวงอาทิตย์ไว้ไม่ปล่อยลงมาข้างล่างเลย ตอนแรกๆพวกเราเอนตัวนอนกันเล่นๆก่อน ลงท้ายก็เลยหลับไปหมดทั้งสามคนแต่ตัวผมจะหลับสนิทหรือไม่ก็ไม่ทราบหูได้ยินเสียงเพลงละครเสียงลูกคู่และต้นเสียงเพราะวังเวงจับใจ มันเป็นเสียงเล่นละครรำเนื้อเพลงรำพันน่าสงสารจับใจ และผมก็เห็นภาพขึ้นชัดถนัดตาเป็นละครเรื่องพระรถเมรีนางเมรีตามพระรถมาทันกันที่ชายน้ำที่สายน้ำเป็นกรดข้ามไม่ได้แต่พระรถข้ามไปแล้วฝ่ายเมรีก็ตัดพ้อต่อว่าและอ้อนวอนอยู่คนละฝั่ง นางทั้งร้องไห้คร่ำครวญรำพันรักผมดูไปก็ร้องไห้ตามไปด้วยกับเขา ผมตาพร่าด้วยน้ำตาแล้วภาพต่างๆก็หายไป ผมฝันไปนั่นเองตื่นขึ้นยังใจสะท้อนสงสารเมรีเด็กหญิงอีกสองคนก็หลับอยู่ข้างผมผมจึงปลุกให้ตื่นแล้วกลับเรือนที่อยู่ ในตอนเย็นคุณพ่อคุณลุงไปเที่ยวกันแล้วตอนรับประทานอาหารผมจึงเล่าเรื่องฝันให้คุณแม่ฟังว่านอนที่เรือนแฝด คุณแม่ฟังคล้ายไม่สนใจ
เมื่อก่อนบ้านเรามีละครซ้อมกันเสมอ
คุณแม่พูด
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีล่ะครับคุณแม่
ผมถาม
เลิกมานานแล้ว อายุลูกเกิดมาเราเลิกกันแล้ว แหมเสียดายจัง แต่เหมือนผมเกิดทันได้ดูเหมือนกัน เห็นชัดดีจังคุณแม่ฝันนี่ แหม ผมสงสารนางเมรีจริงครับคุณแม่
ผมพูดด้วยความจริงใจ ผมมารู้เรื่องคราวหลังจากยายครามแม่ครัวแกเล่าว่าเมื่อก่อนสนุกดีได้ดูละครเสมอและแกว่าตัวละครที่เป็นตัวเมรีนั้นได้ตายไปแล้วจับไข้ตายละครเลยเลิกเลย คุณพ่อรักตัวเมรีนั้นมากเมื่อมาตายลงก็เลยให้เลิกละครทั้งหมดตัวละครต่างก็แยกย้ายกันไป ผมนิ่งฟังและนึกเห็นหน้าตัวเมรีได้ถนัดเขาสวยดีมากและเล่นตามบทได้น่าสงสารมาก
คุณแดงอย่าพูดถึงตัวเมรีให้คุณแม่ฟังอีกนะคะ
ยายครามว่า
เอ๊ะ ทำไมล่ะยาย
ผมถาม
คุณแม่เกลียดตัวเมรีนั่นแหละ อย่าไปพูดถึงอีกเลย คุณแม่จะดุเฮา
ผมได้ยินยายครามห้ามแกมขอร้องผมก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแต่น่าประหลาดนับแต่วันที่ฝันเห็นก็หลายวันมาผมยังจำหน้าตาของตัวเมรีได้ถนัดและโดยบังเอิญคุณพ่อมีเล่มอัลบั้มติดรูปถ่ายหลายเล่มผมแอบเปิดดูเรื่อยๆมีภาพทั้งหญิงทั้งชายเพื่อนๆคุณพ่อทั้งนั้นและก็พบรูปหนึ่งผมสะดุ้งทั้งตัว ผมพบหญิงที่เป็นละครตัวเมรีในนั้นแม้จะไม่ได้แต่งละครก็จำได้หญิงนั้นห่มผ้าสบายเฉียงนุ่งผ้าลายหน้ายิ้มอย่างเศร้าๆน่าประหลาดใจจริงๆผมเห็นแกในฝันในฐานะตัวละครที่ผมเกิดไม่ทันแกเพราะแกตายเสียแล้วแล้วผมฝันเห็นแกได้อย่างไรเล่าเพราะรูปถ่ายที่เห็นนี้เป็นการยืนยันว่าผมฝันเห็นแกจริงๆทั้งๆไม่เคยเห็นแกมาก่อนเลย ผมแอบเล่าให้ยายครามฟังว่าได้เห็นรูปตัวละครเมรีในอัลบั้มภาพยายครามตาถลน
คุณแดงเห็นเขาจริงๆแหละ
แกว่า
คุณแดงอย่าพูดกับคุณแม่อีกนะ
แกกำชับผมอีกและเหลียวหน้าเหลียวตาไปรอบๆคล้ายจะกลัวคุณแม่ได้ยิน ผมเลยไม่ได้พูดอะไรอีกเก็บเป็นความลับไปเลย นี่แหละครับเรื่องของบ้านเก่าที่รักษาไว้ไม่ได้เกิดจากฐานะของคุณพ่อและคุณลุงตกต่ำมานานแล้ว ผู้คนที่อยู่ร่วมบ้านด้วยส่วนมากก็เป็นคนครั้งปู่มาหลังๆนี้ก็ไม่เสียเงินเสียทองอะไรที่เขารับใช้เขาอยู่ด้วยความภักดีแต่ลงท้ายก็ต้องเป็นแพแตกกันไปจนได้ คุณพ่อก็ขายที่บ้านให้แก่รัฐไปด้วยราคาไม่งามนักและไปซื้อบ้านเล็กๆอยู่และบัดนี้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็สิ้นไปหมดแล้วผมก็ครองบ้านใหม่อยู่ซึ่งไม่ใช่แบบไทยครั้นอยากจะกลับมีบ้านแบบเก่าอีกก็หมดปัญญาด้วยเรื่องเงิน ขอได้รับคำขอบคุณจากหนังสือกลางแปลง หากรับชมรับฟังแล้วชอบใจช่วยทิ้งคอมเมนต์สั้นๆไว้ปั้นกำลังใจให้แก่นายหนังด้วยนะครับ ติดตามผลงานหนังสือกลางแปลงได้ที่ mebmarket.com ตามลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิป หรือทางแฟนเพจหนังสือกลางแปลง แล้วพบกันในผลงานเรื่องหน้าสำหรับวันนี้นายหนังต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย